สวัสดีครับ ผม JC จาก Movie Wanderer นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวหนังนะครับ หนังเรื่องนี้เป็นหนังที่ได้เรท R นะครับ เพราะว่ามีความรุนแรงนะ แล้วก็มีฉากที่น่าสยดสยองบ้างนะครับ เป็นหนังที่สร้างจากเรื่องจริงนะครับ ที่เกิดขึ้นมา 50 ปีได้แล้วแหละนะ แต่ว่าสมัยนั้นก็บังเอิญว่าเขาก็มีกล้องมีอะไรพวกนี้แล้วนะ ก็เก็บมาเป็นหลักฐานได้นะครับ แล้วก็เอามาสร้างเป็นหนังที่ไม่ว่าทำมากี่ครั้ง ผมดูแล้วผมก็รู้สึกว่าเฮ้ย มนุษย์เราเนี่ยแม่งสุดยอดจริงๆนะครับ ในชื่อเรื่องนี้เลยครับผม Society of the Snow หนังเล่าเรื่องราวของทีมรักบี้นะครับ ที่เป็นทีมของคน อุรุกวัยนะครับ
Pregunto para quién serán esas imágenes.
คือจะเข้าใจหนังเรื่องนี้ต้องเข้าใจภูมิศาสตร์ก่อนนะครับ ว่าที่
Tal vez sean para nuestra familia.
ทวีปอเมริกาใต้เนี่ยอุรุกวัยก็จะอยู่แถว โซนล่างๆนะครับเขาเนี่ย
O logramos revivir en su imaginación
ทีมรักบี้เนี่ยครับเขาจะบินไปที่ชิลีชิลีเนี่ยจะอยู่ซ้ายสุดของทวีปอเมริกาใต้นะครับ
qué nos pasó. ¿Qué pasa cuando el mundo te abandona?
ซึ่ง เส้นแบ่งประเทศนะครับ มันก็จะมีเขาเรียกว่าเป็นภูเขานะครับ เทือกเขาแอนดีสนะ ซึ่งก็จะเป็นเหมือนเป็นธรรมชาติตรงนั้นนะครับ เป็นแนวเขา แล้วก็มีหิมะปกคลุมนะครับ คือมันหนาวอะตรงนั้นหนาวง่ายๆนะครับ เขาจะเรียกว่า glacier นะครับ ทีนี้เนี่ยมันก็เกิดอุบัติเหตุครับ ก็เครื่องบินตกลงไปตรงนั้นนะ หนังใช้เวลาไม่นานนะครับ ในการเกริ่นเรื่องว่า ทีมรักบี้พวกนี้เป็นใครเขาจะทำอะไรยังไง แล้วก็ เริ่มเลยครับ ขึ้นเครื่องปุ๊บ เครื่องตก ฉากเครื่องตกคือบอกเลยโคตรน่ากลัวและแม่งโคตรสมจริงนะครับ
Tiene forma
หลังจากนั้นเนี่ยเรื่องราวก็เป็นการเอาตัวรอดแล้วครับว่า พอขึ้นไปปุ๊บ เครื่องบินตกแล้วเขาเอาตัวรอดยังไงนะครับ ผมบอกกันเลยอันดับแรกนะ ผมเห็นมีคอมเมนต์หนึ่งผมเห็นแวบๆนะครับ คอมเมนต์คนไทยนี่แหละบอกว่าหงุดหงิดมากเนี่ยทำไมเขาถึงไม่ยอมก่อฟืนตั้งแต่วันคืนแรกอะไรเงี้ยนะ คือต้องเข้าใจว่าผมคิดว่าตอนนั้นเนี่ย การก่อฟืนไม่ใช่เรื่องที่ฉลาดมากนะครับ เพราะว่าไม่รู้ว่าเขามี fuel ไหมไม่รู้ว่าเขามีเชื้อเพลิงหรือเปล่า จะให้เขาเผาเสื้อผ้าอย่างนี้หรอ ไม่ได้ปะเผาไม้ไม่มี เพราะว่ามันเป็นภูเขาหิมะนะครับ ต้องเข้าใจว่ามันไม่รู้จะใช้อะไรเป็นเชื้อเพลิงนะ ก็ผมคิดว่ามันไม่แปลกที่ถ้าเกิดว่าเขาจะไม่ได้ก่อไฟนะครับ ทีนี้เนี่ยแต่ละวันแต่ละคืนที่ผ่านไปนะครับ บนภูเขาหิมะเนี่ย ก็มีคนเจ็บไข้ได้ป่วย มีคนที่ป่วย มีคนที่เจ็บตั้งแต่เครื่องบินตกเนี่ยบางคนก็มีแผลเวอะหวะ บางคนก็เสียชีวิตขณะที่เครื่องบินตกเลยนะครับ เครื่องบินผมจำไม่ได้ว่ากี่คนนะ แต่คือตายแบบเป็น10อะ10 20เนี่ยคือตายตั้งแต่เครื่องบินตกเลยครับ แล้วคนที่เหลือรอดเนี่ยก็
Pasa cuando
ค่อยๆสูญเสียไปทีละคน2คน3คนไปเรื่อยๆนะครับ ทั้ง จากที่ผมบอกไปแหละว่า แรกๆก็จะเป็นเรื่องการแบบเจ็บป่วยอ่ะ เพราะว่ามันมีแผลบ้างมีอะไรบ้าง หลังๆก็จะเรื่องของความหนาว อุบัติเหตุนะครับ และสุดท้ายคนก็จะเริ่มตายไปเพราะว่าความหิวโหยนะครับ เรื่องนี้สร้างมาจากเรื่องจริงนะครับ ถ้าเกิดว่า คุณไป search หา Google เลยเนี่ยพิมพ์ว่า อุรุกวัย team rugby team plane crash อะไรเงี้ยคุณก็จะเจอนะครับหาไม่ยากนะแต่ว่าชื่อของตัวละครในเรื่องนี้จะมีปัญหาคนดูหน่อยนะครับเพราะว่ามันจะเป็นภาษาแบบ Spanish อะไรเงี้ยภาษาสเปนใช่ไหมเขาก็จะชื่อแบบนูมาโรเบโตฮาเวียอาตูโลอะไรเงี้ยเราก็จะจำไม่ค่อยได้ว่าใครเป็นใครนะแต่มันก็จะมีตัวหลักๆแหละที่เราพอจะจำได้อยู่ เราดูเรื่องนี้เราก็จะรู้สึกว่าหนาวไปกับเรื่องนี้ด้วยนะครับรู้สึกว่าเชี่ย คือติดอยู่บนเกาะร้างอ่ะ มันยังไม่น่ากลัวเท่ากับติดอยู่บนภูเขา หิมะอย่างเงี้ย นะครับแล้วก็ เอาจริงๆคือมันจะมีการที่มันทรมานมากในการติดแบบนี้คือไม่ทะเลทรายก็ภูเขาหิมะนะครับเพราะว่ามันหาอาหารไม่ได้แล้ว ทะเลทรายเอาจริงๆคือคุณก็อาจจะขาดน้ำจนตายใช่ไหมครับ เพราะว่าเขาก็จะมีบอกแล้วว่าคนเราขาดออกซิเจนได้กี่นาทีถึงตายขาดอาหารหรือขาดน้ำใช่ไหมครับ ซึ่ง อยู่ที่ภูเขาหิมะเนี่ยคุณไม่ขาดน้ำครับแต่ว่าคุณจะขาดอาหารนะคือคุณไม่ dehydrate จนตายแน่นอนแต่ว่าคุณจะ starving จนตายนะครับเป็นอะไรที่แม่งน่ากลัวมากนะครับแล้วก็สุดท้ายเนี่ย คนบนเครื่องบินเนี่ยเขาก็ต้อง cannibalize นะครับคือเขาต้องแบบกินเนื้อคน ซึ่ง ก็เป็นอะไรที่ มันน่าสงสารนะครับแล้วก็สถานการณ์มันบีบบังคับให้เขาต้องทำอย่างนั้น นะ
Desde el inicio del proyecto teníamos todos claro que queríamos contar esta historia
ผมก็ คิดตามแหละว่าเอ้ยถ้าจริงๆ ถ้าเราไปกับเพื่อนแล้วเพื่อน
de la manera más realista posible,
แล้วเราต้องกินเนื้อคน เราทำใจได้หรือเปล่าวะ
y para ello era imprescindible viajar a los Andes y capturar esta montaña.
นะครับใน เหตุการณ์เนี่ยก็คือเขาก็ต้อง
Previo a la filmación en el valle, decidimos crear una aplicación en entorno Unreal con una geometría generada con mapas satelitales que permitió a Jota planificar todo el rodaje día más día.
เอา ศพคนไปรวมกันไว้ ท้ายเครื่องบินอะไรเงี้ยไว้มุมนึง แล้วก็พยายามปิดไว้ไม่ ให้คนที่เหลือเนี่ย เห็นนะครับว่า เนื้อที่ตัดมาเนี่ยเป็น เนื้อของใครนะเพราะว่ามันก็มีเพื่อน
La aplicación permitía moverse por los Andes con una cámara igual
มีทั้ง ญาติพี่น้อง หรือแม้แต่คนรักที่
a la que íbamos a usar durante el
เสียไปอย่างเงี้ยเราก็ไม่รู้ว่าเขากินของใครไปแต่สุดท้ายแล้ว
modificar ópticas,
เนี่ย
luz y días de rodaje.
ก็เขาติดอยู่โอ้โห 60-70 วัน
Entonces, una vez llegamos al Valle de las Lágrimas, sabíamos exactamente
2เดือน 2 เดือนอ่ะคือ
las horas que se necesitaban de luz,
มันไม่มีทางที่เขาจะอยู่รอดโดยที่ไม่กินเนื้อคนครับ
y gracias a toda esta previsualización,
มันไม่มี สัตว์เลย ไม่มีแม้แต่นกตัวเดียวก็
sacando todo este material del Valle de las Lágrimas, que fue
ไม่มี ไม่มีนก มันไม่มีกวางไม่มีอะไรทั้งนั้น
con fotografías,
ครับต้นไม้ก็ไม่มีเพราะแล้วก็เหมือนเขา
con la cámara de cine,
ตกอยู่
con dron, con helicóptero,
ในจุดที่ มันไม่สามารถไปใกล้กับอะไรเลยนะครับ
esto nos permite poder entrar con la misma altura en la que filmamos en Sierra Nevada.
สุดท้ายแล้วเนี่ยเขา ก็ ได้ เหมือนกับมีตัวแทนอ่ะ2คนนะครับที่รู้สึกว่า healthy ที่สุดแล้วแล้วก็มี
Uno a 800 metros
จิตใจที่อยากจะ เหมือน ไปตายดาบหน้านะครับแล้วก็เดิน
en la Laguna de las Lluvias, donde hemos hecho toda la parte más importante con luces
สุดท้ายก็เดินไปจน ไปเจอชาวบ้านนะครับแล้วก็ให้ชาว
que
บ้านมาช่วยนะครับจังหวะที่เห็นชาวบ้านผมก็แบบโอ้โหอยากจะน้ำตาไหลตามเรื่องแล้วคือ
rodaban la nieve y allí salía desnudo. Otra
มันรู้สึกว่ามันทรมานเหลือเกินนะครับเป็น
escenografía
หนังที่
un parking de la sierra,
ความยาวนานนะ
con pantallas LED en un podium
หนัง2 ชั่วโมง 24 นาทีนะครับ
tienes una pantalla detrás,
แล้วผมพูดได้เลยว่า
proyectábamos con diferentes luces
70-80% ของหนังอ่ะคือแม่งติดอยู่ บนภูเขาหิมะ
todo el de los Andes.
นะครับมันไม่ลีลา ไม่มีการมาลีลาว่าเอ้ยเนี่ยอยู่ในเมืองใครเป็นใครยังไงมีดราม่าความรักดราม่าเพื่อนอะไรเปล่าไม่มีครับมาถึงก็ปุ้งขึ้นเครื่องไปขึ้นไปแล้วก็ไปตกไปแล้วเดี๋ยวไปเอาตัวรอดเอาคือเป็นอย่างนั้นเลยครับแล้วตอนท้ายก็มีแค่สรุปจบนิดหน่อยแบบ5นาที10นาทีว่าโอเคมีหาคนมารับได้แล้วแล้วมีฮอมารับนะครับแล้วก็สุดท้ายก็ เก็บข้าวของอะไรยังไงมันก็จะมี เหมือนเป็น ของดูต่างหน้าของผู้ที่เสียชีวิตไปแต่ละคนเขาก็เก็บมาไว้อย่างดีนะครับ ก็ปัจจุบันนี้ยังมีคนที่ เป็นลูกเรือโดย ของเครื่องบินลำนี้นะครับก็คือคนที่รอดชีวิตมาเนี่ยก็ยังมีชีวิตอยู่นะครับถ้าเรา search เราก็จะเจอเขาก็มีชีวิต แบบปกติอยู่อาจจะอยู่กับฝันร้ายแหละด้วยความที่ มันอยู่ในเหตุการณ์แบบนั้นนะครับก็ เป็นเรื่องที่ทำมากี่ครั้ง เราก็ดูอะทำมากี่ครั้งแนวเนี้ยเรารู้ว่ามันจบยังไงเรารู้ว่าระหว่างทางมันเกิดอะไรขึ้น นะครับผมก็ยังดูผมก็ยังชอบมันอยู่ดีนะต้อง
Tal vez sean
ชมเชยผู้กำกับนะครับผู้กำกับเนี่ยเขา ก็เป็นคน Spanish นี่แหละนะครับก็ คนสเปนนี่แหละเขาก็เคยแสดงหลายเรื่องนะ Orphan เขาเป็นผู้กำกับหลายเรื่องนะครับ Orphanage Monster Call เรื่องที่เราดูไปใช่ไหมครับจริงๆเขาทำไอ้ Lord of the Rings อะไรพวกนี้นะ Jurassic World เขาเป็นแบบว่า เหมือนเป็นแบบหนึ่งในทีมงานอะไรอย่างนี้นะแล้วก็มี The Impossible นะครับ ถ้าเกิดว่า คนคุ้นๆ The Impossible เนี่ยมันก็เป็นเหตุการณ์ที่เกิดที่ไทยนะครับที่เหตุการณ์สึนามินะครับซึ่งเหตุการณ์ไอ้เรื่องนั้นเนี่ยมีทั้งอีวานแม็กเกเกอร์นาโอมิวัตส์นะครับแล้วก็มีทอมฮอลแลนด์สมัยยังเป็นแบบเด็กๆด้วยนะครับเขาก็เป็นผู้กำกับเหมือนกันก็ไม่ใช่ผู้กำกับ no name ที่ไหนนะเพราะนั้นเนี่ยพอเรามาดู Society of the Snow เนี่ยโอ้โหงานดีมากนะครับ จังหวะ บท เขาเรียกว่าไงอะจังหวะที่มันถาโถมเข้ามามันกราฟมีขึ้นมีลงใช่ไหมครับบทพูดของตัวละครอะไรต่างๆ costume แล้วก็ ที่ผมบอกไปว่าอย่างฉาก เครื่องบินตกเนี่ยคือยังทำได้ดีมากแล้วก็รู้สึกว่าเชี่ยเครื่องบินตกมันก็คือแบบ กระดูกหักอันนี้เสียบไอ้นั่นหลุดไอ้เนี่ยคือแม่งโคตรน่ากลัวนะครับจังหวะเวลา ภูเขาหิมะมันหิมะถล่มมันทีนึงเนี่ยความน่ากลัวของหิมะเนี่ยมันเป็นยังไง นะครับแล้วก็จิตใจของมนุษย์เมื่อมันถึงจุดที่มันต้องตัดสินใจว่าเฮ้ย เราต้องกินเนื้อคนละไม่งั้นเราจะตายนะครับคือถ้าเราไม่กินเขาที่เขาก็เสียชีวิตไปแล้วเนี่ยเราก็จะตายกันหมดนะอะไรเงี้ยคือโอ้โหจังหวะมันบีบมากแล้วก็กว่าที่จะไปหาการช่วยเหลือได้ระหว่างทางนี่มัน ทรหดมากจริงๆนะผมดูแล้วผมรู้สึกแบบเชี่ยเมื่อไหร่จะเจอคนมาช่วยวะเมื่อไหร่จะเจอคนมาช่วยวะแต่เรารู้นะครับว่า คือยังไงอ่ะกลางเรื่องอย่างเงี้ยมันเหมือนกับจะเจอคนมาช่วยแล้วอ่ะยังไงก็ไม่เจอนะครับเพราะถ้ามันกลางเรื่องมีคนมาช่วยแล้วมันจะมีอะไรต่อใช่ไหมเราก็รู้ว่า ต้องประมาณ 8-90% ของหนังนั่นแหละถึงจะเจอคนมาช่วยนะครับก็เดาได้นิดหน่อยแต่ก็ enjoy ไปกับเรื่องนะครับใครดูเรื่องนี้จบแล้วลอง Comment มาคุยกันได้นะครับว่าคุณคิดยังไงกับเรื่องนี้นะครับแล้วก็อาจจะมาให้ข้อมูลเพิ่มเติมก็ได้นะเพราะว่านี้มันเป็นเรื่องที่มัน อยู่ Google ก็เจอนะครับมีเหตุผลมีประเด็นตรงไหนหรือข้อมูลไหนที่ผมพูดผิดไปนะครับผมก็เอาสาระสำคัญหลักๆมาแหละว่าเนี่ยเขาเป็นทีมอุรุกวัยแล้วก็มาตกระหว่างทางไปชิลีอะไรอย่างนี้นะครับแต่ว่าอาจจะมี detail อื่นๆอีกอย่างในหนังเนี่ยเราก็จะเห็นว่า ถ้าเราเทียบภาพถ่ายนะครับกับในหนังเนี่ยคือมันเป๊ะนะครับเครื่องบินตกมาสภาพแบบมันแหว่งยังไงมันตัวอักษรเหลือตัวไหนถ่ายรูปตั้ง position กันยังไงนะครับคือมันมีกล้องติดไปด้วยพอดีก็เลยแบบถ่ายรูปกันไว้ถ่ายรูปมีแบบกระเป๋า Adidas ได้เป็นสปอนเซอร์ไปในตัวเลยอันนี้ช็อตนี้ผมก็แบบเฮ้ย Adidas แม่งโชคดีว่ะนะครับก็คือมันเป๊ะมาก detail มันละเอียดมากนะครับก็ Comment มาคุยกันได้นะครับใครที่หลงเข้ามานะครับช่องเราเป็นช่องรีวิวหนังรีวิวซีรีส์ทุกเรื่องนะครับทุกไม่ทุกเรื่องดิคือทุกสไตล์นะครับที่ผมชอบดูเอาง่ายๆแล้วกันหนังไทยหนังฮอลลีวูดหนังเกาหลีญี่ปุ่นอะไรเนี่ยผมมีโอกาสดูผมก็ดูหมดนะครับก็กดไลค์กดติดตามช่องเราไว้ได้นะครับเดี๋ยวเจอกันต่อไปในคลิปหน้าวันนี้ผมไปก่อนแล้วสวัสดีครับ
ช็อปสินค้าออนไลน์ง่ายๆ แค่กดลิงก์ใน Comment เพื่อ support ช่อง Movie Wanderer ค่ะ